ว้าพี่น้อง อัน ฮะ โอ้ย เกิดว่าหน่อไม้พุ่งหวานเนาะพี่น้องเนาะนี่ เอามาหา แอ ส่วนจะอะหน่อย แอ โอ้น้อยส่วนไอแลไอ้อะ เฮ็ดจนเลยห้อยด้วยไว้กระแตอุมาอู
อ๋อก็แต่ตัน ตันแต่คือ
แอ
แม่แลนไอ้เหรอบ่
ล่างอยู่
มาหมา
อันน่ะอันนี้นอนุคลิเต็ดอยู่ในอยู่ว่าซั่นน่ะ
มัน
ยายบอลเตียน
สามสิบละ
อาจารย์
อันตันและก็ไปตะแก้ว
แก้วบันไต
อืม
ไปคันน่ะ
เออ
เออ
อืมนี่เรา
อีหนอบ่อยบอนคือกันอยู่ดอก
เมื่อส่วนปีใหม่
แต่น้อยนะแต่
ตันนะเฮ้ยตันไม้นะเฮ้ยอำ
แต่เนาะ
ล่างเยอะดิ คืออีหนอไว้บอนตี โอ้ขนาดเลย แสดงว่าเฮ้ยได้เด้ออันเหงามัน อันเต็กเลย เตรียมตัว ข้าม ข้ามครัวพี่น้อง ฮะ เออให้ข้ามเปิดบ่ หืม ไปเงยก็ได้เลยเลยหัวดอก ดอกออกครัวเด้อ ตาย่านพี่น้องเอ้ยข้ามครัว หวย หวย หวยโคตรน้อย โอ้ เสียวเสียวเสียว เอามาเต้น ซ้ายขวา เอามาผู้สุดท้ายมานะ <laughs> โอ้ติ โอ้คิดแม่นั่นตาหน้าจอแหลกซอ มื้อนี้ไปหางัวบ่เห็นงัวแต่ว่าขามครัวนี่หลายขนาดพี่น้อง เป็นครัวแบบรุ่นเก่าๆ เต็ม ฮะ
ชวนละอ้อยเนาะ
อ๋อ เอออีดิบังเอิงจ่าอีดิ มาเด้
เนี่ยต้นจะเก่งโดดดีกว่า
เอามาหา
ยืนด้วยไอ้เจ้าต้นเลยไปแต่กระดึบเนี่ย
ติงแก
พอรีไปในต้นเขาเดียวพอ
ไปในต้นยี่อึ้งจะต้นพอ
ที่ต้นนี่แหละ เนี่ยไม่เก็บเด้อเก็บเด้อที่จัดสบาย
ล้างเยอะดิ
ที่
คือกันได้ลาคือกัน
ไม่กระไรเจ้า
เก้คือละลอยตีกระโจ กระโจ โอ้ สงสัยมันบิตน้อยแฮเลยจือกระโจ โอ้มอมอยู่ว่าแม่มันตะกว้างตัน
เออที่
โอ้ขนาด มันพิลึกแท้วะ แค่นะไอเจอเยอะซัมกีบราบตี พัดเออ แคมหวย โอ้สูงขนาดพี่น้อง ไม่เลยแต่แต่นะ ฮะ บังหอเองแก ปสู้แม่แตนไว้นั่นเล็งใหญ่ดอก นี่ เลยบอลนี่ ตะมุอันตน
ไอ้ยาเราเสียงมันทะเล
ว่าตีเลยสังหอ
ไหน
โนเดมุโนโนบัง เตอร์ดีญาเกินเราตามมาอัพเลย เออ นึกไม่ปล่อยอีไว้ขอบ
ตอนแรกมันจะรับตัวนะ บ้านบ้าน ไอโฟน
โอ้ลางอยู่ปริน ว้าสอนอยู่ปรินอิน โดมอยู่ไกลดิสีมดิ กี่เฮยอามามอยู่นะ
แต่ไทยดูอันที่
อ่ะ
ที่จบละ สมัยที่วันรังอีก
แมนนอยไว้ว่าแย่นห้วยอันปุย
โคนไปเนาะ
อ่ะ มาขึ้นเล็บอยู่ ไว้อะไว้อะ หาเลาะเก็บผัก